เฮ็ดหยังเฒ่า
แต่งก่อนลำ
ก่อนรับอีหยังอีกล่ะบัดนี้
แต่งก่อนลำอาลัย แม่ป้าหลวงพระพันปีหลวง
เอา คือได้แต่งเพิ่นเป็นจังได
อาเพิ่นสวรรคตเมื่อคืนนี่ดิ
บ่ โอ้แสดงว่าก็ตกข่าวเจ้าสนะ
เอ้ย เพิ่นสวรรคตตั้งเมื่อคืนนี่ตั้งแต่เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
เด้ โอ้
บัดนี้ก็เลยมาแต่งก่อนลำมาสิ
จื้อคักปานนั้นตัวนี้
เราฟังข่าวอยู่เนาะ
โอ้จื้อฮอดนาที โอ้
คือว่าแต่งก่อนลำลำอะไรเพิ่นไอ้ว่าเสียงแล้วล่ะเด้
เด้
เจ้า
แล้วแล้ว
เอาแค่ไหนบ่ เอาแค่ไหนจะก่อน
สิบ่พอได้อยู่ติ
เอาจะก่อนนะจ๊ะ เอาแค่มา
เดี๋ยวก็เอาแค่นั้นเด้อ
ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหวัดดีจ้าพี่น้อง เอฟซี
เอา
ผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอามาแล้วสวัสดีครับ
เอ่อ ผู้ขา หมอลำสังเวียนน้อยระฆังทอง เมื่อนี้ได้แต่งก่อนลำอาลัยแม่ฟ้าหลวงหรือว่าแม่พระพันปีหลวง เพิ่นส่ง เสด็จสวรรคตตั้งเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่งก่อนลำหน่อยๆเพื่ออาลัยทรงดวง วิญญาณของพระพันปีหลวงขึ้นสู่สวรรคาลัยเอาพอเป่าแค้นไล่ลอง แม่ยังเอาอย่างมาเฮี้ยงไว้
ฮะ
เอาอย่างมาเฮี้ยงไว้
โอ้ยอย่าพ่นข่อย
โอ้
ข่อยลืมข่อยว่าสิพ่นอยู่ข่อยเลยลืม
เอาคนสักวันกัน เป่าแค้นให้มันได้เด้อบ่ปุ่นบ่ได้เด้อ
ที่ พ่นให้มันเศร้าก่อน
จังซี่ล่ะพี่น้องมาแค้น
อื มเสียบ
มาแค้นลูกหอบกันบ่พ่นยากะยันเป่าแค้นบ่ บ่จบก่อน
บ่จุดก่อน
อ่าสาธุ อืมให้ช่วงให้เศร้าในเถาะเป็นโรคเป็นไข้ก็ได้ โอ้ย ละน้อง แล้วเสียได้เองสั่งมาเสียได้แก้ว มานี่นิล ที่ลำ คาง ละวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ตุลา หวังประชาคันห่วงให้ ไหล ล้น มุนอุลา ไหลล้นมุนอุลา นา คุณยาย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ ยลันนา แล้วคุณแม่เอ๋ยวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม ปีสองห้าหกแปดนี่ละพวกพี่น้องน้ำตากองคันไหลตก เก็บได้อกปันเข็มแทงสิแบ่งปันผู้ใดใด แม่หลวงไทยมาสุลสิ้น น้ำตาลิ้นปานฟ้าหัว ปานฟ้า หัว อุ้ยได้น้องผัวกับเมียได้นั่งกลุ่มไฟสุ่มล่างกะบ่ปาน พระศกนิกรทุกหมู่บ้านควรสารต่อพระดำนี้แน่เดิม สมมาเดดงพระพันปีผู้ที่มีดอกคุณ ล้น แล้วสาธุเดิง ขอผลบุญพระองค์ทรงทำไว้ ให้นำไป เด้ออยู่ ทรงเด้ออยู่ ทรง อุ้ยได้น้องทรงเสวยขันอยู่สันวิมานแก้วแจวมานี แม่ป้าหลวงเอ้ยเสด็จสวรรคตในครั้งนี้พวกน้องพี่แสนอาลัย ในหัวใจบ่เคยลืมได้นั่งซึมน้ำตาย้อย และมีโครงการหลายหลายลอย ข้าบาทบ่ ยอมถอยตามหอยเท้าเก้ากระหม่อมเก้ากระหม่อม อุ้ยได้หนอยอมทำตามมาดเบื่อบ่เครื่องห่อนดอกบอนได้ เก้าสิบสามพระพันษา เขาได้จากกันลึกไว้ใจถล่มทลายหากปวงชาวไทย เสียของหักฝากแต่ความคันดีไว้ ฟังสีทองเลยมองไม่ ความเสี ใจ สุดสิกาวสุดสิกาว สังเวียนนางในดังแขนมันแสนกันปวดกระใจ ละข้างแมนตายนอเปลี่ยนได้ ขอตายเปลี่ยนแลกชีวิตเด้อแม่เด้อ พระสถิตในดวงใจ เยินถวายดอกโย นม สาธุเด้อขอแต่จอมขันใจเจ้า พระพันปี อย่าเป็นห่วงอย่าเป็นห่วง พระดำริทั้งปวงสิรักษาสืบไป ไปจนเท่าโลกอุดร ขจัดความขันเลือดร้อนบำบัดถูกบำรุงสุขละคนฟังเอ๋ยขันอยากหายความทุกข์ให้เสือคำพระองค์เบา ดีแสนดีพระพันปีในรัชกาลที่เก่า ตัวของเฮา ได้เกิดร่วม โอ้ยได้น้องแม่นว่าเกิดชาติใด สิขอไปเกิดรวมขอเป็นข้าฟ้าละอง สิขอทำความดี ทำในสิ่งที่ถูกต้องถวายแด่พระพันปี สร้างความดีเพื่อเป็นทานสู่สวรรคาลัยขอส่งใจ ไปย้อนม และยอมที่กายสบายสี ทำความดี ทุกทั่ว ถิ่น เด้อ ลูกหลานเอ้ย ส่วนผู้ข้านี่นะเจ้าจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าแผ่นดินแผ่นป่าน้ำตาหลวงห่วงพระองค์น้อมทรงดวงวิญญาณ เสด็จเมื่อคันอยู่ทรงวิมานที่แดนสวงคุณเดิน ปวงประชาชาวไทยสิบ่ลืมพระคุณนาน หลายโครงการดำริไว้ สินำไป ขัน สาร ตอง น้ำตาลังไหลคลอง ขอวิญญาณพระเมไทย เสด็จไปดวงสันฟ้า วิมานกวง ควงสถานเนี่ยเด้อ ผู้ข้าหมอลำสังเวียนน้อยระฆังทองขอน้อมทรงดวงพระวิญญาณขององค์พระพันปีหลวงขึ้นสู่สวรรคาลัยคุณเด้อสาธุ
สาธุ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณกันแล้วกันพี่น้อง เอฟ ซี ผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ให้พี่น้อง ได้ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ขาแน่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เสียใจที่สุดขอบคุณขอบคุณค่ะ